สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Suspicious Person Information นะครับ เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณว่าตัวเราเนี่ยวันหนึ่งนะครับทำงานจนกลับบ้านดึก แล้วเราก็พบกับประกาศนะครับการพบเห็นบุคคลที่ต้องสงสัยเนี่ยในบริเวณนี้บ่อยๆนะครับ แล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าการกลับบ้านครั้งนี้มันจะทำให้เรากลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่านะ วันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม ตอนเที่ยงคืน 38 ว่ะ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ฉันกลับบ้านช้ามากเลยแหละนะ ตอนกลางคืนแถวนี้มันน่ากลัวจังเวลาที่ไม่มีคนน่ะ ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว กด WASD นะครับเพื่อ move โอเค เรามองข้างหลังก่อนเลย คือเกมเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ เรากลับบ้านคนเดียวว่ะ ในช่วงเวลาดึก แล้วก็เจออันนี้หรือเปล่า มีรายงานว่ามีบุคคลที่ต้องสงสัยอยู่แถวนี้ ถ้าคุณพบเห็นบุคคลที่ต้องสงสัยแล้วก็โปรดแจ้งตำรวจโดยทันทีนะ เดี๋ยวนะ คนที่น่าสงสัยเหรอ เมื่อวานฉันก็เพิ่งผ่านตรงนี้นี่ แย่แล้วคุณผู้ชม คือตอนนี้ตัวเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมจะแทนตัวเองว่าผู้หญิงก่อนเลยกันนะ เพราะว่าเป็นสาวเป็นแซ่นะครับ กลับบ้านคนเดียวดึกๆ มันต้องไม่ดีแน่นอน อันนี้ตู้กดน้ำกดได้ไหม กดไม่ได้ แล้วเราต้องเดินไปไหนอะเดินไปเรื่อยเหรอ ฉันผ่านตรงนี้ไม่ได้ มันมีการก่อสร้าง มีอีกทางหนึ่งคือฉันต้องเดินข้ามทางม้าลายไป การก่อสร้างคือหมายถึงตรงนี้เหรอ โอเคผ่านไม่ได้นะครับ แต่ตรงฝั่งหนึ่งของถนนมันใครอะอ๋อแล้วเมื่อไหร่มันจะไฟเขียวล่ะ คือเดินไม่ได้นะครับ ต้องกดตรงนี้เหรอ ใช่ไหมอุ๊ย ใช่จริงด้วย อ๋อ ต้องกดขอสัญญาณไฟด้วย โอเค ข้ามได้แล้วครับ อย่านะหลวงพ่อ หลวงพ่ออย่าทำจุดๆเธอน่ะ ฉันรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่ดีออกมาจากตัวเธอ ระวังตัวด้วยล่ะ เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย มีอะไรแปลกๆงั้นเหรอ โอ้โห หลวงพ่อคือหลวงพ่อมาทักผมแบบนี้ แย่แล้วไง สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเดินกลับบ้านไปเรื่อยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าบ้านเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันนะ เพราะงั้นคือผมก็จะเดินไปเรื่อยแล้วกัน ตรงนี้เป็นกองขยะคุณผู้ชมอยู่กับผมไว้นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งผมไปไหนนะ เพราะผมกลับบ้านคนเดียวแบบนี้มันน่ากลัวจริงเฮ้ยชีวิตจริงคือใครมันจะมาเดินแบบนี้วะ เฮ้ยเสียงรถ โอ้ บีบแตรทำไม เดินผมก็เดินตรงทางเท้าไม่ใช่เหรอ คือในชีวิตจริงเนี่ยมีคุณผู้ชมคนไหนที่ต้องเดินกลับบ้านแบบตอนกลางคืนเปลี่ยวๆแบบนี้ไหมช่วยบอกผมทีนะครับเพราะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ อุ้ย เฮ้ย ใครอะลุงเป็นใคร โอ้โหขนลุกเลยกู คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันไม่ใช่ผีแต่มันคือคนแบบนี้นี่แหละคนแปลกๆอย่าตามมาด้วย อะไรอะเมื่อกี้มันใครวะน่ะเหมือนเขาจะมองมาทางนี้ด้วยนะ ใช่ โอ้โหอุ้ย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 เดี๋ยว ได้ยินเสียงตีน น่ากลัวฉันต้องรีบกลับบ้านดีกว่าคือเมาส์เกมนี้มันเร็วมากนะคุณผู้ชมคือผมต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ตกใจคือแบบเมาส์สะบัดเลยอะ โอเคตรงนี้มีจักรยานหนึ่งคัน ขี่ได้ปะแบบรีบขี่กลับบ้านไปเลยอะโอ้โหขี่ไม่ได้ด้วย เจอผู้หญิงคนหนึ่งครับ อยู่ตรงตู้โทรศัพท์ เรามีเพื่อนแล้ว โอ้นั่นเลโกะนี่นาโอ้ยเป็นคนรู้จักเราเหรอ วันนี้เธอทำโอทีด้วยเหรอเนี่ย มันน่ากลัวมากเลยอะฉันว่าฉันเดินกลับบ้านกับเธอดีกว่านะ เฮ้ยเลโกะ สวัสดี เอ้า เขากรีดทำไมอะ มีอะไรผิดปกติเหรอเธอดูตกใจตอนมองมาแต่มันก็ไม่มีอะไรนี่ ใช่ คือข้างหลังเรามันก็ไม่มีอะไรอะโอ้ หัวใจผม ลุง แล้วดูท่ายืนท่าเดินมาดิ ทำไม ลุงต้องการอะไร หนีไปนะลุงอย่ามายุ่งกับผม นั่นมันคนก่อนหน้านี้นี่ ทำไมเขาถึงตามฉันมาล่ะ ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว ใช่ต้องรีบกลับบ้านเลยครับ เฮ้ยแล้วมันมีรถจอดตรงนี้ ไอ้รถนี่มันคือรถตาลุงคนนี้เหรอ คือก่อนหน้านี้ที่เราจะเจอลุงตรงตู้กดน้ำมันก็มีรถผ่านเราไปเว้ย และนี้คือเราก็เจอลุงอีกมันก็มีรถอีก จุดๆดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ในรถนะ ใช่ครับคุณผู้ชมผมว่ามันต้องเป็นรถลุงแน่ๆเลยอะ คือลุงเป็นคนแปลกๆแล้วมันก็ขับรถตามมาเนี่ยนะ เป็นรถตู้จับเด็กปะเนี่ยอย่านะเว้ย โอเคเราต้องรีบกลับบ้านคือกดวิ่งไม่ได้นะครับเกมนี้ผมพยายามกดชิปหลายรอบแล้วมันกดไม่ได้อะ เดินไปเรื่อยครับ ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ ไม่มีอะไร โอเคเดินไปเรื่อยครับคุณผู้ชมอุ้ยอะไรอะหือ มีบางอย่างตกอยู่ นี่มันกุญแจบ้านเลโกะนี่ เอ้าแล้วเรารู้ด้วยไงว่าเป็นกุญแจบ้านเขาอะเธออาจจะทำตกตอนเธอรีบนะฉันคิดว่าบ้านเลโกะอยู่ฝั่งตรงข้ามของถนน โอเคเราต้องเอากุญแจไปให้นะครับฉันเจอกุญแจบ้านเลโกะ เพราะงั้นคือเราต้องข้ามทางม้าลายอีกรอบนึงใช่ไหม หวังว่ารอบนี้จะไม่เจอหลวงพ่อแปลกๆแบบเมื่อกี้นะเกมนี้เป็นเกมที่ทำให้ผมนั้นหันมองซ้ายมองขวาหันมองข้างหลังบ่อยมากเว้ยคุณผู้ชมคือมันระแวงมากเลยอะ คือแบบถ้าเราคิดนะครับเรากลับบ้านคนเดียวมืดๆแบบเนี้ย แล้วเจอคนแปลกๆแบบเมื่อกี้ โอ้โหมันจะต้องน่ากลัวขนาดไหนวะ ยังไงผมก็เลือกเจอผีดีกว่า100 ล้านเท่าอะถ้าไปเจอคนแปลกๆแบบเนี้ย โอเคข้ามได้ละ เฮ้ยเฮ้ย อะไร ไม่เห็นสัญญาณไฟเหรอ โอ้โหโดนบีบแตรใส่2 รอบแล้ว ไม่มีใครตามมาแน่ใช่ไหมวะเฮ้ยมันระแวงไปหมดเลยคุณผู้ชมคือเกมแบบนี้มันน่ากลัวจังวะโอเคไม่มี เฮ้ยเจอเลโก้อีกแล้ว สวัสดีเลโก้ เธอหนีฉันทำไมน่ะเฮ้ยเลโก้ เอา what กรีดสลบ เลโกะ เธอสลบไปเลยอ่ะ เธอเป็นอะไรของเธอวะ เธอเห็นอะไรอ่ะมันก็ไม่มีอะไรนี่นา เหมือนเธอจะหมดสติไปนะ แล้วเธอเห็นอะไรวะคือเอ้ยเมาอุ้ย โอ้โหฉันเจอแกแล้วว่าแล้วทำไมเมาล็อก ฉันต้องวิ่งแล้วใช่ ชิปโอเคชิปวิ่งโอ้โหมันเพิ่งมาสอนตอนนี้โอ้โหลุงอย่าตามผมมาเลยขอร้องโอ้โหแต่แก่นี่มันโรคจิตมันโรคจิตของจริงคุณผู้ชมอุ้ยเสียงเหมือนอะไรตกวะเดี๋ยวโอ้โห stamina หมด stamina หมดโอ้ลุงโอ้ มาใหม่อีกรอบว่ะรอบนี้เราจะไม่โดนลุงแกชาร์จนะครับแต่ผมจะยังไม่ก้มลงไปเก็บไอ้ของที่มันตกแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บอีกรอบนึงแล้วกันนะแต่ตอนนี้คือผมจะวิ่งวิ่งแบบไม่หยุดทันไม่มองอย่านะเฮ้ยตรงนี้เหรอ ตรงนี้ปะ เฮ้ยลุงตามมาไม่ทันแล้วว่ะโอเค เข้าไปครับผมกุญแจอพาร์ตเมนต์หายไป โอ้โหสรุปของที่มันตกอยู่คือกุญแจฉันทำตกตอนกำลังวิ่งแน่เลย โอ้ไม่นะ โอ้โหลุง มันแต่งตัวน่าเกลียดจังวะ บอส เสียงร้องเมื่อกี้มัน เสียงผู้ชายไม่ใช่เหรอวะ เสียงรถตำรวจครับ เฮ้ยคือตัวเรามันไม่ได้เป็นตัวผู้หญิงล่ะผมเข้าใจผิดมาตลอดตั้งแต่ต้นเกมแล้วว่าตัวเราเป็นผู้หญิงแบบเดินกลับบ้านเปลี่ยวๆดึกๆคนเดียวผมตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ที่เตียงโรงพยาบาลตามที่พยาบาลบอกก็คือกลุ่มสมาชิกเพื่อนบ้านนะครับพบผมในขณะที่กำลังลาดตระเวนและช่วยผมเอาไว้ชายที่ตามผมมานะครับถูกจับและถูกส่งตัวให้ตำรวจแล้วเขาบอกผมแบบนั้นผมรู้สึกโล่งใจนะครับผมไม่อยากจะคิดว่าตอนนั้นถ้าเกิดไม่มีคนอยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อีกครั้งและป้ายเตือนเรื่องคนน่าสงสัยเนี่ยก็น่าจะถูกเอาออกไปเร็วๆนี้อ๋ออันนี้ก็ถือว่าตอนจบดีปะเพราะเราไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายหรือเราไม่ได้โดนทำอะไรนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาวิ่งเก็บกุญแจกันนะครับคุณผู้ชมมาเริ่มวิ่งถ้าเกิดได้ยินเสียงกุญแจตกนะครับเราต้องก้มเก็บเลยทันทีไปโอเคแต่กดเก็บคือมันกดตัวอะไรวะผมยังไม่รู้ ตกยังตกแล้ว อ๋อโอเคได้แล้วสวยฉันเจอกุญแจอพาร์ตเมนต์นะครับโอเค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 ลุงอย่าตามมานะลุงโอ้โหโคตรเสียวสันหลังเลยโอเคโอเคโอเครอบนี้เราเข้าอพาร์ตเมนต์ได้แล้วสวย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  นั่นมันอะไรวะ ฉันจำได้แล้วไอ้คนนั้นมันคือประธานสมาคมเพื่อนบ้านนี่ประธานสมาคมเป็นผู้ต้องสงสัยงั้นเหรอเฮ้ย เรามาใจเย็นๆในห้องของเราก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมว่ามันแปลกๆไหมคือใน ending A นะครับเขาบอกว่าสมาคมเพื่อนบ้านเนี่ยเจอเราอยู่และอันนี้คือเราถูกประธานสมาคมไล่ตามคืออะไรวะ โอเค อันนี้โอ้โหขยะ ห้องแบบโคตรจะรกอะไรวะเนี่ยห้องนี้มันแบบหนุ่มโอตาคุในอนิเมะเลยปะเนี่ย <laughs> ห้องแบบรกๆแบบเนี้ย โอเคมีอะไรกดได้บ้าง กดไม่ได้นะครับไม่มีอะไรกดได้เลย เอ้ยรู้สึกว่าจะมีสมุด มีไดอารี่กดได้ครับวันที่27เดือน8วันที่ฉันตั้งตารอในที่สุดก็มาถึงผมสามารถคว้าผลงานชิ้นเอกที่สร้างขึ้นโดยอาจารย์ของชุดว่ายน้ำโรงเรียน ชุดว่ายน้ำโรงเรียนเหรอมันสวยเหมือนหลุดออกมาจากหนังฝรั่งนะครับตอนที่ผมแกะห่อมันหัวใจผมเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูกพื้นสัมผัสมันเหมือนจะพาผมไปอยู่อีกโลกนึงเลยเดี๋ยวนะคือเริ่มงงนะครับชุดว่ายน้ำโรงเรียนได้รางวัลเป็นชุดว่ายน้ำโรงเรียนมาโอเคอ่านต่อไปแล้วกัน วันที่14เดือน9นะครับผมหลงใหลในเนื้อสัมผัสของชุดว่ายน้ำที่ผมได้รับมา มันไม่ควรเป็นของผมคนเดียวผมอยากให้คนอื่นได้ลองสัมผัสประสบการณ์นี้บ้างแต่ผมจะถ่ายทอดความงดงามนี้ให้คนอื่นได้ยังไงกัน ถึงผมจะใช้โซเชียลในการถ่ายหรือรีวิวได้แต่ผมอาจจะถ่ายทอดมันออกมาได้ไม่มากพอนะครับมันจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหมนะ วันที่11เดือน10ในที่สุดผมก็ตัดสินใจได้ผมว่าถ้าผมใส่ชุดว่ายน้ำนี้เดินไปในเมืองจะทำให้คนเห็นความงดงามของมัน What ใจเย็นนะเพื่อนผมเชื่อว่าการทำแบบนี้มันจำเป็นนะครับเพื่อเป็นการแบ่งปันประสบการณ์พิเศษผู้คนจะต้องชื่นชมกับความงามและเนื้อสัมผัสของมันเมื่อได้เห็นผมใส่มันโอ้โหเดี๋ยวผมเก็บความรู้สึกนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว โอ้โหเราเองมั้งเนี่ยที่เป็นคนแปลกๆเนี่ยวันที่12เดือน10วันนี้ต้องกลายเป็นวันที่น่าจดจำเพราะวันนี้ฉันจะโชว์ชุดว่ายน้ำโรงเรียนให้ทุกคนได้เห็นหลังเลิกงานช่วงดึกผมจะไปเดินเล่นในเมืองแม้ว่ามันจะดึกแล้วแต่ทุกคนก็มองมาที่ผมด้วยความงงและชื่นชมโอ้โหเราไปรู้ได้ไงว่าเขามองมาด้วยความชื่นชมเนี่ยภายใต้แสงของถนนชุดว่ายน้ำของผมมันเปล่งประกายราวกับพระจันทร์ ความสดใสนั้นเหมือนจะดึงดูดผู้ชมรอบตัวผมและเติมเต็มท้องถนนด้วยการปรากฏตัวของผมเมื่อเห็นสีหน้าที่ชื่นใจของผู้คนหัวใจของผมมันก็ถูกเติมเต็มไปด้วยพรุ่งนี้ผมจะทำมันอีกผมเชื่อว่าการทำแบบนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของทุกคน อ่านไดอารี่จบคือชัดเลย คนที่มันเป็นคนวิปริตคนที่มันเป็นคนแปลกๆนะครับมันคือตัวเราเองนี่แหละคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน แล้วเราเดินไปไหนต่อ กดอะไรได้อีกไหมอุ๊ย ตอนแรกตรงนี้มันกดไม่ได้ คือมันใส่ชุดว่ายน้ำผู้หญิงเดินทั่วเมืองเนี่ยนะ โอ้โหกูว่าแล้วว่าทำไมตะลุงคนนั้นวิ่งเข้ามาชาร์จโอ้มันสวยงามเสมอเลยฉันต้องให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับความสวยงามนี้ให้ได้ หัวใจมาเต็ม <laughs> ผมจะทำให้ดีที่สุดในการประกาศตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยแหละนะ จบครับคุณผู้ชมรายงานพบเห็นบุคคลต้องสงสัยอีกหลายครั้ง นี่มึงหลอกให้กูเล่นเป็นคนจิตไม่ปกติอะเนี่ยสรุปแล้วนะครับเราก็ได้ข้อสรุปว่าเลโกะที่มันกรีดเนี่ยมันกรีดเพราะอะไรนะครับแล้วก็วิ่งหนีเราเพราะอะไรมาเจอเรารอบ2นะครับก็แบบเหมือนตกใจจนสลบไปอีกนะครับคือในมุมมองของเลโกะเนี่ยก็เห็นเป็นผู้ชายคนอ้วนๆนะครับใส่ชุดว่ายน้ำของผู้หญิงมาเดินตามเมืองเว้ยแล้วก็มาเดินตามเธอวิ่งตามเธอคือใครมันจะไม่ตกใจบ้างวะคือผมเข้าใจในมุมมองเลโกะเลยนะแล้วก็ตะลุงแปลกๆนะครับที่เราเจอตั้งแต่ตรงตู้กดน้ำเนี่ยก็คือเขาตามเรามานะครับเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าสมาคมเพื่อนบ้านอะไรประมาณนี้คือเขาก็ต้องดูแลพวกลูกๆบ้านของเขานะครับคือเขาก็สะกดรอยตามเรามาเพื่อที่จะจับตัวเราแหละนะคือว่าแล้วว่าทำไมตอนที่เขาพุ่งใส่เราเนี่ยมันเหมือนแบบคนพุ่งเข้ามาแบบชาร์จเพื่อจะจับวะแล้วเราก็ได้รู้ความจริงใน ending B นะครับว่าเราเนี่ยแหละเป็นคนแปลกๆนะครับจนทำให้คนในเมืองเนี่ยต้องมารวมกันแล้วก็ขึ้นป้ายประกาศนะครับว่าระวังผู้ต้องสงสัยด้วยนะเป็นคนแปลกๆอะไรประมาณนี้แหละนะหายสงสัยเลยว่าทำไมหลวงพ่อถึงทักแบบนั้นแล้วก็หายสงสัยเลยว่าทำไมโดนบีบแตรใส่ <laughs> โอเคนะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม